โอเคฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ เราก็มาอยู่เกม Minecraft ในมินิเกมอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นมินิเกม ไอ้นั่นอะไอ้สร้างเหมือนอะ แค่สร้างไม่เหมือนก็ตายอะอันนั้นแหละนะครับ ก็ มา กูจะมาเล่นให้ดู <laughs> โอ้โหบ้าเมื่อกี้รอบที่แล้วผมชนะนะเฮ้ยโม้หน่อย รอบที่แล้วชนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไง มันเริ่มก่อนเลยถ่ายคลิปไม่ทันโอ้โหบ้าเอ้ยโคตร ไอ้เหี้ย <laughs> แม่งโคตรแบบโอ้ช่างมันแล้วกันนะมารอบนี้เราต้องเอาที่หนึ่งให้ได้เว้ย ที่หนึ่งต้องมารอบนี้ที่หนึ่งต้องมาเฮ้ยเจ๊ อะ เดี๋ยว ตรงนี้หัวกะโหลกเนาะตรงเรายืนอยู่หัวกะโหลก โอเคจำได้ละ หรือเปล่าวะปึ๊บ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  อย่างนี้ใช่ไหม จำได้ดิ ลองต้องจำได้ดิ จึ๊บหัวกะโหลกตรงนี้ เอาบ้าหันหน้ามาอย่างนี้ดิ ดอกไม้ งี้ปะวะ ถูกไหมอะ อ้าวเฮ้ย <laughs> อ้าวเฮ้ย เอ้าบ้าหัวกะโหลกหันหน้าไปทางไหนเหรอเอ้าหัวกะโหลก เอาไปทางนี้เหรอเฮ้ยหัวกะโหลกเอ้าชิบหายอะไรเดี๋ยว ตรงนี้เปล่าโอ้โอเคดอกไม้วางไม่ตรงจุดไอ้บ้าเอ้ยกูว่าอยู่งงๆ โอเคครับโอ้โห100 คะแนนเต็ม <laughs> รอบแรกก็ได้แล้ว100 คะแนนโอ้โหไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้แหม่โม้ไปเรื่อยกูนะฮะ โอ้โหบ๊ายบายเพื่อน ชาติหน้ามีจริงอย่าให้เราได้เจอกันอีกเลยโอ้โหเรียบร้อยครับเป็นหนึ่งหลัง อันนี้ล่ะ อันนี้ผมจำได้ว่ามันทำอย่างนี้นี่ โอเคอันนี้ไป1 2 3ชิบหายแล้ว <laughs> เดี๋ยวชิบหายแล้ว เฮ้ย ยังไงวะ เฮ้ยตรงนี้ผมจำได้อย่างนี้ป่ะวะ อย่างนี้ แล้วมีไอ้นี่อยู่ข้างบนแล้วอันนี้อ่ะ เอาอันนี้อ่ะเดี๋ยวดูของชาวบ้านเขานี่ อย่างนี้ป่ะวะปึ๊บแล้วก็ นี่ป่ะ เดี๋ยวเดิน โอเค ก็งงๆอยู่โอ้โหบ้าเอ้ยลืมนับไอ้บล็อกตรงเนี้ย ผมลืมนับไอ้บล็อกตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยจำได้แต่อันเนี้ยจำไม่ได้ <laughs> โอเคครับ100 คะแนนเต็มเรารอด รอดเว้ยรอดเว้ยเอาไงวะเฮ้ย นี่เรียบร้อยแล้วใครโดน ผมให้เดานะ ผมว่าไอ้คนนั้นน่ะนั่นน่ะใครโดน ใครโดนไม่ใช่กูแน่นอน นั่นไงกะแล้วโอ้โหไปฝึกมาใหม่นะน้องนะ เจอพี่เข้าไปในอึ้งเลยอึ้งไปดิโอเคมาอันนี้คือยังไง อันนี้หรอ อันนี้ไม่ยากครับอันนี้ถือว่าไม่ยากเลย นะครับเนาะ3เนาะ3บล็อก อันนี้ถือว่าไม่ยากเลยครับโคตรง่าย โคตรง่ายเลยอันนี้บอกตรงๆอ้าวเดี๋ยว วางผิด อันนี้มา ต่อมาอย่างนี้ 1 2โอเคอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับตรงนี้โอ้โหบอกแล้วมันง่ายจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่าง ปึ๊บจ้าเออ้าวว่าอยู่มันเหลือบล็อกหนึ่งโอเคครับเรียบร้อย โอ้โหห้องสมุด หาดูของเพื่อนไอ้คนนั้นโดนแน่นอนนะ ทันไหมเพื่อน <laughs> ทันไหมเพื่อนสู้ๆเพื่อน โอ้โหจะทันไหมนะเอ้ยน่าจะทันนะเฮ้ยไม่ทันแล้วมั้ง เพื่อนเขาทำเสร็จหมดแล้วอะ ตายมึงตายไอ้สองคนนี้มึงตาย อ้าวชิบหายแล้ว ผมว่าไม่คนนั้นก็คนนี้ผมว่าน่าจะเป็นคนนี้นะครับเพราะว่าเขาสร้างตรงนี้ติดไปนิดนึง เนาะน่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่าวะไอ้เหี้ยมันใครวะอ๋อคนนี้เหรอโอเคบ๊ายบายไอ้สอง บ๊ายบาย <laughs> ตายห่าอย่างรวดเร็ว โอเคอันต่อไปครับ เป็นบ้านหิมะเหรอ บ้านหิมะ โอเคครับเป็นบ้านหิมะเนาะ บ้านหิมะอ่ะเดี๋ยววางจุดศูนย์กลางไว้ก่อน บ้านหิมะอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะค่อยๆวางก่อน อย่างนี้ป่ะวะ ใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะใช่ดิใช่ดิผมจำได้ใช่ดิ 100% ต้องแบบนี้สิแวะ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยโอ้คนนี้ก็จะเสร็จแล้วอ่ะ คนนั้นก็จะเสร็จเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเรามานั่งผิงไฟรอดีกว่า แหมโอ้โหมีบ้านอยู่ด้วย บ้านนี้อันสุขแสนสบาย โอ้โหแต่ละคนไหนว่าตรงนี้ เนาะโอ้โหสร้างถูกต้องด้วย แม่ถูกหมดเลยเว้ยเฮ้ยหรือว่ามีผิดไหมมีใครผิดไหม ไม่มีเหรออ๋อเขาเอาคนนี้ผิดเหรอเฮ้ยผิดตรงไหนอะอ๋อตรงประตูเขาสร้างติดกับตรงนี้ไปครับมันเลยผิดโอ้โหระเบิดต่อหน้ากูเลย <laughs> ระเบิดต่อหน้ากูเลย โอเคตรงนี้ก็ตรงที่เรายืนเป็นเสานะครับเนาะ เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ดีกว่า เนอะ ปึ๊บอันนี้ก็จะเป็น อย่างนี้เดี๋ยวขอทุบก่อน อย่างนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเสานะครับ เสานี่ขึ้นมา2บล็อก จำได้ แล้วก็ อันนี้มา2หรือ3วะ เมื่อกี้2หรือ3วะ2ดิ ขึ้นมา2ใช่ไหมเพื่อนโอเคเห็นไหมเพื่อนเขาก็บอกว่า2นะ อ้าวแล้วไม้ที่เหลือไปทำอะไรวะเนี่ย นี่ไงขึ้นมา2หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะเดี๋ยว <laughs> จะทำถูกไหมเนี่ย เฮ้ย ดูตัวอย่างดิ เอาไอ้ป้าเอ้ยมันบั๊กอ่ะผมว่าผมวางไปแล้วนะ อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> เอาผมว่าผมวางถูกแล้วนะตรงเนี้ย เอ้ามันยังไม่วางให้เหรอ โอ้ยบ้าเอ้ยงงเลยกูทีนี้ อ้าวมาตัวยากแล้วทีนี้ โอ้โหตัวเหี้ยเลยเนี่ย <laughs> ตัวเหี้ยเลยเนี่ย โอเค3 3 3 3 3 3 3 3เฮ้ยบ้าบ้าบ้าผิด1 3 1 2 3มึงต่อดีๆดิเฮ้ย เนี่ยมันชอบบั๊กอะผมเกลียดตรงเนี้ย ชอบบั๊กเวลาเราวางแล้วมันไม่ติดอะครับ โอเค ยังได้อยู่ ปึ๊บยังได้อยู่ ยังได้อยู่ถูกเปล่า ดูของเพื่อนเขาหน่อยแล้วกัน เอาอีป้าวางผิด โอเคตรงนี้ต่อขึ้นมา เอาใช่เหรอ ตรงนี้ทำไงตรงนี้ทำไง อย่างนี้ใช่ไหมเจ้าคุยบ้าเอ้ยวางไม่ทัน โอ้โหจะถูกอยู่แล้วโอ้โห เสียดายเสียดายมากแต่ก็เหมือนหอยทากเนาะ <laughs> หัวมันเหมือนหอยทากเนาะโอ้ดูคนนี้ดิเขาจะสร้างโอ้โหสร้างเกือบถูก แต่เราก็ไม่ถูกเลยแหละของเราสร้างสูงเกินไป นะครับโอเคอันนี้ไม่น่าจะยากนะครับน่าจะจำได้ อยู่แล้วแหละอนุบาลก็จำได้นะ โอ้โหสร้างความจำได้เยอะอย่างดีเลยนะเกมนะชอบมาก โอเค วางไปก่อนครับตอนนี้ตอนอันดับแรกเราต้องวางอย่างนี้ก่อน แล้วมันวางอันนี้อย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ยใช่ไหมวะ เดี๋ยว <laughs> เริ่มเสียวแล้วนะ โอเคเรียบร้อยครับเสร็จไปแล้วโอ้โหอีก14วิน่าจะทำทันแหละใครบ้างจะทำไม่ทันอ้าว อ๋อตกใจนึกว่าเขาทำไม่ทัน อันนี้ล่ะ อันนี้ขึ้นไปกี่บล็อก1 2 3 4 5 6 7บล็อกแล้วกันอ่ะโอเค7บล็อกนะครับเนาะ7บล็อก2 1 2ก่อน โอเคไปทีละ2 4แล้วก็5 6เนาะ โอ้ยไปดิ5 6 6 6โอเค6แล้วก็ทุบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จำได้จำได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ถนัดเลยเนี่ย โอ้โหของชอบเลยอันนี้ง่ายมาก ปึ๊บปึ๊บจะโดดขึ้นไป มาแล้วเฮ้ย โอเคครับเสร็จสิ้น บ๊ายบายเพื่อน <laughs> โอ้ยชนะจนได้เย้ชนะว่ะชนะว่ะเอาดิเอาดิ ระเบิดมัน ระเบิดมันอย่างนั้นละ ตุ้มตุ้มไปดิมึง ตุ้มไปโอเคครับเรียบร้อยผู้ชนะนะครับผม VVFwave Kung นอเป็นไงอันดับที่1นะครับผมก็อันดับที่2ก็จะเป็นคนนี้3คนนี้ เฮ้ยชนะได้ไงวะ <laughs> มันจะ มาชนะชนะได้ไงวะโอ้โหบ้าเลยขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมถ่ายคลิปทำปก ขอเซลฟี่หน่อยเพื่อน <laughs> อันนี้ไม่ใช่เพื่อนเราเราอย่าเซลฟี่ด้วยเลย เอาไปเซลฟี่กับคนอื่นดีกว่าเซลฟี่กับคนนี้ดีกว่าไหมนี่ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ขอเซลฟี่ด้วยหน่อยเด นี่เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย ชอโอเคเรียบร้อยครับเอาไปทำเป็นปก <laughs> เอาทำเป็นปกคลิป อ่ะรอ7คนละขาดอีก1คนจะเป็น8คนโอเค8คนละรอ20วิครับ รอบนี้ต้องที่1เว้ย <sighs> PVP เราไม่สู้PVP เรายอมจริงๆ PVP เรายอมเลยแต่ไอ้มินิเกมเนี้ยเราไม่ยอมเว้ย เราต้องเจียวจ้าวหน่อยเจียวจ้าวหน่อย ตามนั้นตามนั้น ปิ้งมาละ อันแรกจะได้สร้างอะไรวะ ขออย่ายากนะ <laughs> ขออย่ายากนะ โอเคครับเป็น ตัวอะไรวะเนี่ย1 2 3 4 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 4โอเค4เนาะ4ถือว่า4 1 2 3 4โอเค วางตามเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ ตัวมันน่าจะ2บล็อกหรือเปล่า อ่ะโอเคอันนี้ก็เท่าที่ผมจำได้นะ แล้วก็จะมาอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ <laughs> บ้าเลยไม่ใช่ดิโอ้โห ทุเรศไป ไป ดูขึ้นมาทำนั่งบนเลย ตรงนี้ตรงนี้ใช่ปะ ตรงนี้ใช่เป้า เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นยังไม่เสร็จเลยโอ้ยบ้าเอ้ย อะไรวะเนี่ยกูสร้างอะไรของกูเนี่ย <laughs> อะไรวะ สร้างอะไรขึ้นมาวะเนี่ยตัวอะไรเนี่ย <laughs> ดูแต่ละคนสร้างครับ โอเคคนนี้เขาไม่สร้าง <sighs> รอดไปรอดไปเรารอดไปเว้ยรอดชีวิตไปแล้วโอเค อันนี้เหรอ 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 โอเคอันนี้ค่อนข้างจะจำได้อยู่ครับ อย่างนี้ใช่ปะ อย่างนี้ใช่ปะวะ ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยใช่ดิมันต้องใช่ดิ ไม่ใช่ได้ไงหรอ ผมจำได้ผมจำได้หรือเปล่า หรือเปล่าวะ <laughs> เริ่มเสียวๆแล้วนะ โอเคผมจำได้ครับอย่างนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ 100% <laughs> กูบอกแล้วกูเล่นเก่ง แม่ความจำคนมันดีก็อย่างนี้แหละน้องเอ้ย อันง่ายๆแบบเนี้ยใครเขาก็จำได้ มาสร้างอะไรบยงมาเยงกันนะ เอาแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จังไหนวะจังไหนวะ นะใครจะตายรอบนี้ผมเดาว่าคนนู้นอะคนนู้น หรือคนนี้วะ คนไหนอะเอาคนนี้เหรอ <laughs> ดูสร้าง โอเคโอ้โหโอ้โหมีคนจำไม่ได้เยอะเลยอะ คนนี้เขาก็จำไม่ได้นะเนี่ย ค่อนข้างจะยากครับเมื่อกี้หรือเปล่า อันนี้ล่ะ โอเคอันนี้จำได้ครับจำได้จำได้ หรือเปล่าวะ จำได้ไหมอะได้ดิ เออจำได้ดิโอ้โหจำไม่ได้ได้ไงแล้ว อันนี้2บล็อกผมจำได้เออ2บล็อก2บล็อกเพื่อน เพื่อนนาย2บล็อกใช่ไหม ไม่ใช่ว่ากูสร้างไปแล้วให้กูได้สร้างกลับมาใหม่นะ เอ้าทำไมมันเหลือบล็อกนึงอยู่อะ หรือว่ามันบั๊กอีกแล้ว โอเคครับเรียบร้อยครับ 100% มารอบนี้ต้องชิงที่หนึ่งให้ได้แล้วเว้ยเออไม่ที่หนึ่งก็ไม่ยอมแล้วเว้ยโดดมาดูหน่อยได้ไหมน้องสาวพี่อยากไปดูของน้องเหลือเกินโอ้โห บ้าเอ้ย3 2มาใครผมว่าคนนั้นไม่รอดชัวร์ ไม่น่าจะรอดนะเพื่อนเอาไอ้บ้าตกน้ำมาทำไมเนี่ย เพื่อน เพื่อนไม่จริงเพื่อนอย่าเพิ่งไป เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนคนไหนจะตายวะดูข้างๆนี่ไม่เพื่อนเพื่อนตายเลย อันนี้แหละ อันนี้สร้างเป็นเหมือนตัวเหี้ยอะไรไม่ <laughs> เหมือนตัวอะไรสักอย่าง อันดับแรกครับผมจำว่าเราต้องทำมาอย่างนี้ก่อนครับ ผมจำได้ว่าเราต้องทำมาอย่างนี้ก่อนทำมาอย่างนี้ก่อน ปึ๊บตรงนี้จะเป็นรูใช่ไหมตรงนี้ไม่ใช่ดิ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นแบบนี้เป็นแง่งแล้วข้างบนนี้ก็จะเป็นแบบ อย่างนี้นะครับก็แล้วก็ อย่างนี้ แล้วก็ ตรงนี้เอ้า ทำไมบล็อกมันไม่พอเดี๋ยวเฮ้ยทำไมบล็อกมันไม่พอ เอา ทำไมเพื่อนเขามีบล็อกกันเฮ้ย บล็อกอ่ะกูใส่ตรงนี้ <laughs> ชิบหายแล้ว เอาเฮ้ยบล็อกผมไม่พอ เฮ้ยมันบั๊กเหรอ เฮ้ยบล็อกผมไม่พอมันไม่มาใส่ตรงนี้เอ้าไอ้บ้าเลยมันเรื่องของกูอีกไอ้เหี้ย โอ้ my god เฮ้ยบล็อกมันไม่พอจริงๆนะเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยมัน <laughs> เฮ้ยบล็อกมันไม่พอเมื่อกี้ โอ้โหบ้าเอ้ย จะให้ทำไงอะเมื่อกี้บล็อกมันไม่พอครับท่านผู้ชมครับ อะไรวะ โอ้โหกูนี่งงเลย อยู่ๆบล็อกก็ไม่พอซะงั้นน่ะ โอ้ย my god อ่ะไม่เป็นไรแก้มืออีกรอบก็ได้วะ โอ้อะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆบล็อกไม่พอบล็อกมึงหนีกูไปเฉยเลย อะไรวะเอาใหม่เอาใหม่ไอ้เชี่ย ไหนวะเอามาดิ มาเอารอบนี้เอาดีๆแล้วเมื่อกี้บล็อกมันไม่พอจริงๆนะสังเกตกลับไปดู <laughs> บล็อกมันแทนที่จะเป็นบล็อกไอ้นั่น2อันใช่ป่ะแต่มันกลับเป็นบล็อกอะไรไม่รู้ครับ2อัน คือมันแหลกแล้วทีนี้มันบั๊กอ่ะโอ้โหอะไรวะไม่มีความยุติธรรมให้เราเลย โอ้โห ดูข้างล่างนี้มีอะไรไหมเป็นทางตันโง่ๆ เดี๋ยวเราจะไปโดดพีชีพครับผม เอ้ยกูอยากตายเพื่อใครสักคน โอ้ <laughs> โดดลงมาตายเพื่ออะไร แล้วก็มาโผล่ที่เดิม เริ่มแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ผมเสียดายมากอ่ะ โอ้ย อะไรวะ เมื่อกี้ โอ้โห อุตส่าห์มาได้ดีนะ เซ็งเซ็งเซ็ง อันนี้จำได้ครับ ง่ายๆเลย แดงส้ม แดงส้ม เหลือง แดงส้มเหลือง จำได้ จำได้ อันนี้ง่ายมาก แดง แดง เอ้า แดงจะเลยมาทำไมแล้ว ส้ม เหลืองครับ จำได้ อันนี้ง่ายๆเลย นี่เป็นไง 100% โถไปดิโถ โถถัง อะไรนะ เฮ้ย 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 อ่ะ เดี๋ยวรอดูคนอื่นก่อน โอ้ย เซ็งกับรอบเมื่อกี้ จิต กระจิตจะกระใจไม่อยากจะเล่นแล้วอ่ะ กระจิตจะใจยังไม่อยากจะเล่นแล้วตอนนี้ เดี๋ยวรอเพื่อนเขาทำเสร็จ โอ้โห ทำเก่งมากอ่ะ คนนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอ โอ้โห แต่ละคน อย่าบอกนะเสร็จหมด โอเค รอบนี้มีแต่คนโหดๆว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ <laughs> เอาว่ะ เอาว่ะ ไม่ได้มีใครโหดหรอก มันง่าย อันนี้ผมจำแค่สีเขียวข้างในก็พอแล้วครับ เป็น โอเค อ้าว ชิบหายแล้ว เอา ชิบหายแล้ว เอ้ย <laughs> ชิบหายไงวะ อย่างงี้ดิ เอาโดดขึ้นไปดิ โอเค โอเค หนึ่ง สอง จำได้ว่าอย่างนี้ใช่ไหม โอเค แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ปึ๊บ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ใส่ เอ้า ทำไมมึงไม่ใส่กูแล้ว โอเค ตรงนี้ผมจำได้ว่าต้องมาใส่อันนี้ เอ้า อ้าว เอาบล็อกมีเท่านี้ล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวดูดิ เฮ้ย บล็อกผมมันพอหรือเปล่า อ๋อ เราทำผิด อีบ้าเอ้ย ก็งงอยู่ <laughs> นึกว่าบล็อกไม่พออีก นึกว่าบล็อกไม่พออีก เฮ้ย หรือว่ารอบที่แล้วมันไม่ใช่บล็อกไม่พอวะ หรือว่าเราวางควายเองวะ แต่มันก็น่าจะใช่นะ บล็อกมันไม่พอรอบที่แล้วไม่ใช่หรอ เออ ช่างมันแล้วกันครับ อย่าไปใส่ใจสนใจอะไรเลย นี่เรามาดูไอ้นี่ดีกว่า ขึ้นไปกี่บล็อกวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าบล็อก ห้าบล็อก ตรงกลาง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  ห้าบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ล่ะ มันใช่ล่ะ ฮะ <laughs> มันใช่ล่ะ ผมว่าไม่ใช่หรอกมั้ง ว่าไอ้ตรงเนี้ยตรงกลาง อย่างนี้มากกว่า อย่างเงี้ย ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย ใช่หรือไม่ ชิบหายแล้วครับ อ๋อ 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 วางอย่างนี้ด้วยล่ะ <laughs> เฮ้ยสร้างไม่ถูก ถูกปะเนี่ย เอ้ยยังได้อยู่ได้กี่คะแนนได้97คะแนนเหลือวางตรงกลางครับใช่ไหมโอเคเหลือวางตรงกลาง โอ้โหดูว่าสร้างไม่ถูกสิไอ้บ้าเอ้ย โอเคถูกแล้วโอ้โหรอดไปอันนี้ง่ายๆครับอันนี้ชิวๆเลยเนี่ยไม่ต้องจำก็จำได้จริงๆมันเป็นแค่แก้ว โอเคจำได้ละง่ายมาก อ่ะวางเอาจะมาวางอันนี้ทำไมเล่า โอเควางไปอย่างนี้ดิ เจียวจ้าวหน่อยจะได้เจียวจ้าวหน่อย ปึ๊บปึ๊บอ้าวไอ้เชี่ยเหลือบล็อกหนึ่ง ช่างมันแล้วกันครับบล็อกหนึ่งก็เก็บไว้เป็นที่ระลึก ที่ระลึก ปึ๊บปึ๊บโดดโดดโดดโอเคโดดขึ้นมา วางบล็อกทีนี้ จึ๊บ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 ค่อยๆวางไป เรียบร้อยครับบล็อกหนึ่งเอามาทำไมไม่รู้ มึงจะเหลือไว้ทำไมเนี่ยมันชอบบั๊กอะ โอ้โหเกลียดมินิเกมนี้ที่สุดเลยโอ้โหมึงจะบั๊กอะไรตายห่าอีบ้าเอ้ย มาจบแล้ว เอาวะเอาวะ รอบนี้ไม่ใช่กูแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่กูแล้วเนาะแน่นอน ต้องเป็นคนอื่นดิต้องเป็นคนอื่น คนนี้โดนไปแล้ว ชื่ออะไรไม่รู้ครับเนี่ยอ่านไม่ออกดูข้างล่างหน่อย แม่หวัดดีปลาน้อย เราขอเข้ามาอยู่ในตัวนายได้ไหม อันนี้เหรอ อันนี้จำว่าเป็น M นะครับ M แล้วจุดนะครับ M แล้วจุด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  เอาตรงไหนอะทีเนี้ย <laughs> อีบ้าเอ้ยมันชอบ ทำไมมึงชอบบั๊กกับกูจังวะ เวลาวางทีไรแหลกทุกทีเลย ไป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  ไม่เป็นไรแหลกเราก็จะสู้ เอาเว้ยเอาเว้ย แหลกก็ไม่เป็นไร เอาวางดิ โอเคครับเรียบร้อยครับเกินมา1บล็อกเอามาทำไม เรียบร้อยแล้วโอ้โห M แล้วจุดจำได้ <laughs> M แล้วจุดผมจำได้ โอเคใครจะโดน รอบนี้เอาใครโดนวะ ใครโดนไม่ใช่เราแน่นอนเพราะเรา 100% โอเคใครไม่รู้ครับนั่น พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก อันนี้ล่ะ อันนี้จำได้ครับอันนี้จำได้ไม่ยากเลย เนาะอันนี้จำได้จำได้จำได้หรือเปล่าไอ้เชี่ยหรือเปล่าวะ1 2 3ปึ๊บ เฮ้ยใช่ป่าวะ <laughs> ใช่ป่าวะ โอเคโอเค อย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้ด้วย แล้วก็นี่มา วางอ่ะวางดิเฮ้ย ยังจะไปวางข้างล่างเล่นอีก วางโต๊ะครับวางโต๊ะ วางโต๊ะนะวางโต๊ะนะ โอ้โหชิบหายแล้วผม ไม่ได้ดูเวลาเลยเว้ยเฮ้ยมัวแต่เล่น โอเค โอเค เอาไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยสร้างผิด ตาย กูตายแน่นอนเลย กูตายแน่นอน โอ้ 93% โอ้โห ยังได้คะแนนเยอะอยู่ 93 โอเค คนนี้แพ้ไป เมื่อกี้นึกว่าจะไม่ทันสิ โอ้โห บ้าเอ้ย แม่งเหลือ <laughs> บอกว่าจำง่ายไง <laughs> เนี่ยบอกว่าจำง่ายไง 1 2 3 4 5 5บล็อก 5บล็อก 5บล็อกเนาะ โอเค 5บล็อก 5บล็อก 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5อ่ะวางหน่อย 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 วางขอบ ตรงนี้ต้องวาง จำได้เลย โอเค ปึ๊บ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  แล้วก็ตรงนี้ครับ วางแต่ละมุม โชเดะ โอ้โห 100% อย่างง่ายดาย เพื่อนสร้างถูกไหมเนี่ย 1 2 3 4 5 โอเค เพื่อนเราสร้าง5บล็อกเปล่าวะ เออ ก็5บล็อกเนาะ โอเคครับ เรียบร้อย แล้วเราก็ล่วงลงมาอีกแก เฮ้ย มึงจะล่วงอะไรนักหนาวะเนี่ยฮะ ไป ดำดิน <laughs> ดำดินลงไปข้างล่าง ไปดูข้างล่าง โอ้โห ล่วง อ้าว เดี๋ยวตกใจ เอ้า อีป้าเอ้ย ดึงขึ้นไปหน่อย โอเค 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 ตรงนี้เหรอ โอเค จำได้ครับ เขียวตรงกลาง ฟ้าเหลือง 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 เขียวตรงกลาง ฟ้าตรงนี้ จำได้ จำได้ ฟ้า ฟ้า ฟ้าจ๋า แล้วก็เหลืองตรงนี้ครับ อ่ะ ทุบออกมา วางผิดซะงั้น เหลือง เหลืองเดโอเคครับ เรียบร้อยครับ เสร็จไปแล้ว ฝั่งตรงข้ามก็เสร็จเหมือนกัน โอ้โห มึงอะไรเนี่ย จะแข่งโอลิมปิกหรือไงเนี่ย 1 2 3 4 4ค่อน 4 4 4 4 4 เริ่มจากแดง 4 เริ่มจากแดง 4 เริ่มจากแดง 4 เริ่มจากแดง 1 2 2 ละ 3 4 โอเค นี่จำได้ว่ามาอย่างนี้เหรอ ใช่อยู่วะ เฮ้ย ผมจำได้ว่ามันไม่ใช่มาอย่างนี้ดิ เอาวางขึ้นไป เอาเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงกันแน่เนี่ย โอเค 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 อย่างนี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เอ้า ทำไมมันมีบล็อกให้เท่านี้อ่ะ หรือว่าบล็อกเราไม่พอเอง เอาไปให้กูได้บินดูบ้างเลยหรือไงวะเนี่ย โอ้โห เลยวะ ไม่ให้ 94% โอ้ย แพ้ ไอ้บ้าเอ้ย เซ็งเลย อ่ะ โอเคฮะ เดี๋ยว part นี้โอ้ ได้ที่2ว่ะ ดูมัน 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 หน้ามันไส้มาก ดูมัน นะฮะ ก็โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะครับ ถึงวันนี้เราจะได้ที่1แค่รอบเดียว ที่เหลือก็จะเป็นรอบ2 เอ้ย ที่2 วันนี้เราได้ที่1กับที่2ใช่ไหมอ่ะ โอเค ไม่เป็นไรแล้วกัน <laughs> แค่นี้ก็พอใจแล้ว โอเค บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอ้ย กูนี่เหนื่อยเลย